ไฟล์นี้3เทคครับ
จานไปไหม
ลมไม่ค่อยนิ่ง
ความจริงเราไม่ต้องบินเราลึกเนี่ยเราเทิร์นได้แล้วตรงเนี้ย
แล้วไม่บินมั่งเหรอครับ
เฮ้ยโถ่เอ้ยกทม
อ่า
เฮ้ยเนี่ยตอนนี้มั่วๆไปเข้าเครื่องเลย เครื่องผมก็ได้ ไม่ได้แดกเครื่องล้มก็ทีไม่ได้แดก อยู่มา5 ปี 6 ปีไม่เคย
หนึ่งแกแข็งแรง
ทักษะก็ดี
แกแข็งแรง
ทักษะดีเล่นของดี ทักษะดี
ช่วงลาเคสแกนั้นเนี่ย
ทักษะดีเล่นของดีพูดง่ายๆแค่นี้ ตรงนี้จำไม่เลยนะจ๊ะถ้าตรงนี้แย่อย่าเข้าไปนะ
ครับผม
เนี่ยดง turbulence นะจำไว้
ครับ
นี่แหละเขาเรียกดง turbulence ผมตั้งชื่อเองก็ดูเลยแม่งเอาประเทศชาติเขาละเดี๋ยวซุดเดี๋ยวเติมมันอ่ะเขาเรียกดง turbulence เพราะข้างหน้ามันเป็นนาน้ำเข้าใจไหมแล้วตรงนี้มันเป็นป่า
อ่า อ่าแล้วเป็นไง
มันต้น
มันก็ซุดเหรอ
ก็ดง มันทั้งซุดทั้งยกนะหัวเราไม่รู้อยู่ตรงเนี้ย
เออ ผมนึกว่าเร่ง
ก็วันนั้น โธ่
ปรับ
วันนั้น
คันเร่งไม่ถูกเลย
ตาโลดเข้าไปดอกแล้วสายหัว ดอกสองสายหัวปรมาจารย์เป็นไรบอกผมชี้มือโน่นผมชี้ให้คุณไปเล่นตรงนู้นแล้วคุณเข้าไปทำเฮียอะไร มันเป็นดง turbulence เขาเรียกดง turbulence
คนแข็งแรงยังไงมันก็ไปได้อะ
มันเป็นดง turbulence
แล้วมาพอมาทางนี้มันยกขึ้นเลย
ใช่อาจารย์ใช่
นะ
อย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะแถวเนี้ยนะจะเจออีก2-3ปังก็ดูนะ
ลงอย่างนี้
เออ
ผมพูดอะไรผิดผมพูดอะไรผิดแต่ตรงนี้นิ่งๆมา
อ่า อ่า
แม่งตึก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 ที่อาจารย์ก็เจอเห็นไหมล่ะ
มันยกขึ้นเฉยเลย
เบาเครื่องอาจารย์
อะ
เบาเครื่อง
เบาเหรอ
พอมันตื้นขึ้นไปโรยเครื่องตามไป
เหรอ
พอมันตื้นนะคีบ โรยเครื่องออกนะแล้วคีบแค่นั้นน่ะ อย่าไปเจออย่าไปเติร์อย่าไปจื้อแต่ถ้าอาจารย์จะสนุกกับมันนะอาจารย์ใส่แม่งเลยแม่งตื้นขึ้นไปสมองไหลออกหูปิ๊ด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 
ไว้ได้ไว้ได้ไว้ได้
โอ้ย
ทำไปแล้วไปนู่น ค้ำ นี่ตอนนี้เราไปอยู่ท้ายน้ำนู่น น้ำมันน้อยปะไม่ถ้ามันเยอะให้ไปอยู่ท้ายน้ำ
สู้ไปสู้ให้ลง
ไม่ใช่ไม่อยู่ท้ายน้ำนั่นนิ่งกิ๊บเลยอาจารย์จากเข้าไปประมาณสักประมาณเนี่ยแต่หลังคาแดงเนี่ยแต่ความสูงอาจารย์ต้องหาเอาเองที่ลมมันขึ้นมาจากน้ำอาจารย์จะโอ้โหสวรรค์แม่งอยู่ตรงนี้เองนิ่งเย็น นิ่งด้วยเย็นด้วย
น้ำมันขึ้นมาด้วย
ไอ้น้ำเนี่ยลองดูดิ เที่ยงก็บินได้ ไปบินแม่งบางแสนนะบ่ายโมงเที่ยงบินแม่งเลย โอ้โหสวรรค์เลยโลค้าไป ตรงนี้ก็น้ำตรงนี้ก็หาดทรายโลพา
ก็ตกทะเลพอดี
ไม่ต้องกระโดดจาน
ลมมันไม่แรงเหรออาจารย์
ไม่มันแรงแต่มันตึง
อ๋อ
นี่ผมมีกล้วยหอมมาหวีนะ
มันเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหม
มันแรงแต่มันตึงแรงแต่มันตึง
จะกินหรือเปล่ากล้วยหอมเนี่ย
กินดิของฟรีเอาหมดอะ
<laughs>
ไอ้ไล่อย่างอื่นฟรีไม่เห็นมีมาแบ่งเลย
เหี้ย
อย่ามาพูดเลยอีตานี่เนี่ย
กินเงียบคนเดียวเลย
กินเงียบอยู่คนเดียว
เงียบอะไรผมก็ค้างยุบๆอยู่ในคออ่ะ
ทำไม
มันขึ้นขยงเหมือนกันบอกหนูว่าได้พี่มาแล้วอ่ะหนูก็เสียพี่ไปง่าย ฟังมันพูดดิใช่เดี๋ยวมึงอยู่ข้างบนกูนอนนับจิ้งจกอยู่ บอกฟังมันพูดดิบอกว่าหนูได้พี่มาฟังมันพูดสิไม่ใช่ผมได้มันนะ หนูได้พี่มา ค้ำไปแล้วเนี่ยนะศักดิ์จำไว้ค้ำ
ครับผม
เนี่ย
เนี่ยเขาเรียกค้ำ
เป็นไงครับ
เบร กได้ไหมนู่นเนี่ยป่านู่น
เออ เมื่อกี้ผมจะทำรอบลงอ่ะมันไม่สูงอย่างนี้
ไม่ใช่อาจารย์ก็ S turn
อ่ะ
S turn อาจารย์ S turn นะสวยแล้วแต่อาจารย์ยังไม่ใช่
มัน อ่ะ
S turn อ่ะ S turn อาจารย์ออกซ้ายออกขวาใช่ไหมอาจารย์ก็ดึงซ้ายกลับไปดิกลับมา
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
นะอาจารย์ก็ดึงขวากลับมา
อ่า
ดูนี่จะไปไหนแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ออกมานี่มาแล้วอาจารย์ดึงขวามานี่เลยดุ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 ยกลับมานี่อาจารย์ก็แบกขี้ตัวเองไปตลอดทางอ่ะขี้ตัวเองที่ทิ้งไว้ไง ถูกไหมอาจารย์มานี่ ค้ำใช่ป่ะ
เอานี่ลูกศิษย์จะลงแล้วส่งสัญญาณ
ไป
ให้เขาทำรอบ
ไม่ตอนนี้อาจารย์ถุงไปแล้วแอร์ตอนนี้อยู่ตรงเนี้ยมันบอกว่าให้ผมขึ้นไปไม่หลับบอกเฮ้ยน้ำมันอยู่นิดเดียวไม่ต้องไปให้อาจารย์ถุงกลับมานะ
ก็เติมน้ำมันมันเยอะๆดิแล้วก็ให้
ก็จะให้มันไปเติมน้ำมันที
เด็กบินขึ้นไปอย่างน้อยสัก10 นาที 15 นาที
ไม่ใช่ แต่เวลามันหมดแล้วอาจารย์
อ่ะ
เวลา นี่มันกี่โมงแล้วจะ11 โมงแล้วนะครับ
เหรอ
เดี๋ยวกรมการบินมันรู้ว่าบินตอนเที่ยงมันจะด่าแม่เอา
ทำไม
โอ้มันไม่ใช่เวลาบิน
เหรอ
มันไม่ใช่เวลาที่ควรจะทำการแล้ว
นั่นรู้สึกจะเป็นรถอีตะคมป่ะน่ะ โอ้โหแล้วโยก
กลับเลย นู่นละป่านู่นละ
มาดิ
ขวานิดนึง
ต้นมะขามเทศพอดีอ่ะ
ขวาขวาขวาระวัง อ้าวตัดสินใจเอง
นี่
กลับตัววาง
เยี่ยม
ไม่ใช่มันเบี่ยงไม่อยากให้มันแก้ไปสักรวบล่ม
ครับผม
ทำไมพักเหรอ
หมดเวลาแล้วก็คนละ2ไฟสง่างามคนละ2คนละ3มันเนี่ย
สามด้วยซ้ำมึงสองหรือสาม
โอ้โหนะดูดิใช้กัน6ไฟแป๊บเดียวโอ้จะถูกแค่การเดิน เอาฮะผมมีเด็ก